เป็นงบ้างคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชื่อว่าหลายๆท่านนะคะคงอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรวรันพัฒนอรุณเริกนะคะซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญวิทยาการภูมิคุ้มกันและโรคติดเชื้อนะคะจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ลูมิเนสค่ะ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะก็ชื่ออรองศาสตราจารย์ดรวรันพัฒน์อรุณเริกนะคะค่ะสอนอยู่คณะทคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยคะ่ะสำหรับเทคโนโลยีสเต็มเซลล์โปรต์แฟกเตอร์เทคโนโลยีนะคะก็เป็นเทคโนโลยีที่เอา,อา คุณสมบัติของเซมเซลนะคะซึ่งมีศักยภาพที่สูงสุดของอเราศักยภาพสูงสุดณขณะน,นี้นะคะเป็นเซล์ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลหรืออวัยวะต่างๆได้อย่างง่ายๆนะคะหรือแมก้กระทั่งมันจะรู้ว่าเ,เวลาอยู่ตรงอวัยวะตรงนั้นเนี่ยมันจะซ่อมแซมอวัยวะตรงนั้นเป็นอย่างไรนะคะหรือเซลลบกพร่องหรืออวัยวะบกพร่องเนี่ยก็จะซ่อมแซมหรือ,อเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะคะ าที่ผิวหน้าเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโกลด์แฟกเตอร์นะมีอินเตอร์ลูคินไซโตไคน์ต่างๆเนี่ยสารพวกนี้นะคะเวลาซึมเข้าสู่ผิวหนังของเราเนี่ยสารพวกนี้เข้าไปปับ๊บมันก็จะเจอสเต็มเซลล์ที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรานะคะแล้วสเต็มเซลล์เหล่านี้มันจะรู้ว่ามันจะสามารถที่จะซ่อมแซมอวัยวะหรือเซลล์ตรงนั้นน่ยให้ดีขึ้นอย่างไรสมมุติผิวหน้าเรามันการผลิตเม็ดสีผิดปกติทําให้เกิดฝ้านะคะมันก็จะไปแก้ ไขตรงนั้นกลไกของของเซลล์ตามธรรมชาติเลย <émie. S 1> เพื่อใหอ้ลดการสร้างเม็ดสีขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นต้นนะคะอ๋อสิวช่วยได้ดีเดียวค่ะเพราะว่ามันจะมีการอักเสบนั่นคือมีการผิดปกติของเซลล์เกิดขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสเต็มเซลล์เนี่ยก็จะเป,ปลี่ยนแปลงนะช่วยทางด้านการอักเสบได้ด้วยค่ะ ริ้วรอยยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่ามันจะเสริมทางด้านคอลลาเจนแล้วก็ออลาสตินต่างๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดริ้วรอยนั่นคือเซลล์เราเริ่มหย่อนคล้อยเริ่มเข้าสู่ภาวะ,ะความชราเกิดขึ้นนะคะนี่นี้สเต็มเซลล์เนี่ยก็มองว่าอ๋อเซลล์นี้เริ่มไม่ดีแล้วมันก็จะปรับปรับปรุงนะคะแล้วก็ซ่อมแซมให้มันดีขึ้นนะคะสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะเก่งมากมันจะฉลาดนะคะว่าเซลล์ตรงนั้นบกพร่องอะไรบ้างนะคะก็จะ,ะช่วยสมานสมานแผลได้ด้วยค่ะสเต็มเซลล์อยู่ใต้ผิวหนังทุกที่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นสมมตุติแขนเราหย่อนคล้อยนะเราก็ทาตรงแขนได้ก็กล้ามเนื้อจะค่อยๆกระชับขึ้นเรื่อยๆะคะ่ะเ,เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยนะคะมันก็ไม่ไม่ได้มีผลเสียต่อต่ออวัยวะภายในหรือใดต่างๆเลยนะคะเป็นการที่ช่วยเสริมทําให้เซลล์เซมเซลล์ของร่างกายเซมเซลล์ใต้ผิวหนังเนี่ยนะคะมันฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมตาม ศักยภาพของมันจริงๆนะคะเพราะนั้นถ้าบอกแล้วว่ามันไม่ไม,ไม่ไม่สามารถที่ทําให้เซลล์ของผิวหน้าการเป็นมะเร็งได้ไม่มีผลอะไรต่างๆเลยเพราะมันเป็นแค่โกรทแฟกเตอร์เท่านั้นนะคะเพราะนั้นบอกได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีจริงๆนะคะโกรทแฟกเตอร์ในนี้เนี่ยมันเป็นโปรตีนตามธรรมชาติแล้วก็สกัดมาจากเอ่อมันเป็นเอ่อของมนุษย์จริงๆนะคะเพราะนั้นโอกาสที่จะแพ้น้อยมาก นะ,ะแต่ถ้าเกิดอาการเกิดอาการข้างเคียงกเกิดผื่นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการปรับตัวเริ่มต้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะหยุดใช้ไปช่วงหนึ่งนะ,ะชัก2สอาวันแล้วก็รองกลับมาใช้ใหม่นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วอาการแพ้เกิดขึ้นน้อยมากค่นะ เต็มที่นะคะก็หมายถึงว่าทาทั่วใบหน้านะอย่างเช่นใบหน้าหรือตามไน้ต่างๆเนี่ยก็ประมาณบางคนเห็นผลภายใน3วันเลยนะคะแต่บางคนอาจจะใช้เวลาประมาณสัก7จ็ถึงสิวันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นความแตกต่างเป็นระยะระยะเลยแต่ถ้าจะให้คอมพ l e ทเลยจริงๆในโ r ร c e s เนี่ยก็ประมาณ3เดือนเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ